วันนี้เป็นวันที่ 5 แล้วนะคะ ที่เราอยู่สิงคโปร์ วันนี้เราจะไปอะไรนะ museum ค่ะ แล้วก็เดินเล่นในเมือง แล้วก็มีไปมารีนาเบย์ด้วยเนาะ Daddy โอเค วันนี้ก็ชิลๆกันหน่อยหลังจากวันที่ผ่านๆมาเราไปสวนสัตว์สวนสนุกสวนน้ำเพราะว่าเรามีเด็กคนนี้มาค่ะ เราก็เลยต้องจัดเป็นทริปเด็ก Art and Science Museum ใช่ไหมเฮ้ยวิวตรงนี้สวยจัง เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันที่นี่นะคะ อันนี้ระหว่างทางเดินไป สวยเนาะสะพานด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่า Helix Bridge นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเพื่อจะไป museum ค่ะ
เราถึงแล้วค่ะ
Art Science Museum ด้านหลังค่ะ อยู่แค่ตรงนี้เอง เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน
โอเค
วันนี้ก็จะเป็นอีกวันที่เราพาเด็กมาดูของในพิพิธภัณฑ์นะคะ เขาบอกว่ามันเป็น art กับ science อ่ะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรให้เด็กดูบ้าง ไปดูกันเลย
Seven seven six.
เราเดินเข้ามาด้านใน museum แล้วนะคะ ทางเข้าแรกเขาก็จะมีแบบบรรยากาศตามที่เห็นเลย ตอนนี้แคนดี้ชอบมากเลยดูสิแคนดี้กำลังเดินเล่นตามทาง เพราะว่าเขาจะมีเหมือนเป็นบรรยากาศเหมือนใต้น้ำเนาะใช่ไหม
Bossy, bossy. I am. Woo! Yeah.
ในนี้มีกิจกรรมระบายสีให้แคนดี้ระบายด้วย แล้วเขา
ดูนี่
เสร็จแล้วเขาให้เอาไปสแกนแล้วขึ้นไปบนนี้
มามีดูนี่
ดูสิคะ
มามีดูนี่ตลกไหม
<laughs> ตลกค่ะ ผลงานที่เราระบายสีนะคะ มันก็จะออกมาอยู่ตรงนี้ค่ะ เอาไปให้เขาสแกน ที่เมื่อกี้แคนดี้ดีใจใหญ่เลยผลงานแคนดี้ขึ้นไปอยู่ข้างบน ความงงกับห้องนี้ ว่าเขากำลังให้ทำอะไร เหมือนเราพยายามจะดูว่าถ้าเราเคลื่อนย้ายสิ่งของเนี่ย แล้วมันจะขึ้นไปบนจอไหม เห็นปะคือจอเนี่ย มันคล้ายๆกับในห้องเลยแต่ดีดูดิ เห็นไหม แฟนมันอย่างนี้ไงแคนดี้เห็นไหมมันเป็นกลุ่มแล้วเราก็แตกนี่ โอ้ เร็วเร็ว วิ่งไปหา daddy เร็วแตะเร็วแตะ
อืม
มามีกำลังจะเล่นอันเนี้ย เขาให้เดินตามสี ตั้งแต่ตรงนั้นจนถึงตรงนี้ มามีไม่ไหวแต่ว่า เขาบอกว่า ห้ามเดินถอยหลังอ่ะ ไม่เอาแล้วอ่ะ เหนื่อย มามีกำลัง control เครื่องบินที่มามีวาด อันนี้เป็นเครื่องบินของมามี มามีกำลัง control มันได้ด้วยอ่ะ เจ๋งมากเลยอ่ะทุกคนมามีวาดเสร็จใช่ไหมแล้วมามีก็ สามารถแบบ control เครื่องบินที่วาดเองได้ด้วย เครื่องบินเราไปไหนแล้วเนี่ยลูก นี่แคนดี้กำลังบังคับเอาวิ่งตามมันไปเลย นี่ลูกไปนู่นแล้วลูก แคนดี้ตรงนี้ ตรงนี้อะไรก็ไม่รู้นะแต่มันมีว่ามันเหมือนอยู่ท่ามกลางดวงดาวเลยทุกคน ระยิบระยับผุบผับผุบผับเหมือนมันเป็นแบบ คล้ายๆคริสตัลเนาะ ให้บรรยากาศว้าวแล้วก็มีหลากหลายสีมากๆโอ้ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปที่ Cloud Forest ค่ะ เอ๊ะภาษาไทยเรียกว่าอะไร
Dinosaur.
น่าจะเป็นเหมือนสวนพฤกษชาติเนาะ เป็นแนวป่าๆแต่ว่าแคนดี้กำลังเติมพลังอยู่ค่ะ ความจริงหมามีว่านมต้องเข้าแล้วนะสปอนเซอร์ เราถ่ายติด product ตลอด
Dinosaur.
ว้า
Oh,
ว
dinosaur. อ่ะฮะ อ่ะฮะฮะเขาไม่กินเลย
เข้ามาเย็นสบายมากๆ ค่าเข้าผู้ใหญ่น่าจะอยู่ประมาณ 1,400 กว่าๆเนาะ ช่วงที่เรามา ช่วงนี้นะคะที่นี่เขาจัดเป็นธีมอวตารค่ะ เขาก็เลยจัดเป็นแบบตัวละครหนึ่งในหนังเรื่องอวตารค่ะทุกคน ถ้าใครเคยดูหนังเรื่องนี้น่าจะรู้จักตัวนี้ดีค่ะ
Want pictures with her? Do come over this way. You can line up here.
โอ้ น่าเกลียดวะ อยากเข้าไปดูไหม
ฮะ
เมียแคนดี้เข้ามา อุ้ย มามีไม่หาง แคนดี้ดู แคนดี้เร็ว มาเร็ว เร็ว มาทำแบบนี้เร็ว มาทำแบบนี้เร็ว คนอื่นเขารออยู่เร็วเร็วมาทำแบบ อ้าว หมดแล้ว
นี่ No touching. No.
ว้าว
This. No. No touching. Yeah, this. Okay. Farther, don't be slow. Okay, because someone gonna close now.
ที่นี่นะคะมีทั้งหมด 7 ชั้น เราสามารถขึ้นลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้น 6 แล้วก็เดินขึ้นมา เดินต่อขึ้นมาชั้น 7 ได้ค่ะ แต่ตรงส่วนเนี้ยค่ะเป็นสกายวอล์กที่ลงมาจากชั้น 7
ชั้น 5 ชั้น 6 ชั้น 7 ไม่รู้
ช่วงนี้เป็นธีมอวตารใช่ไหมคะ เขาก็เลยมีแบบให้ถ่ายรูปด้วย ถ้าใครสนใจก็สามารถแวะถ่ายได้นะคะ แคนดี้ชอบอันไหนคะ
ไม่ชอบ
เธอบอกเธอไม่ชอบเลยค่ะ ตอนนี้เราลงมาชั้น 5 นะคะ มันจะเป็น waterfall view ก็คือวิวน้ำตกนั่นเองไป
บินเลย
บินเลย
เอียงซ้าย
เอียงซ้าย เอียงซ้าย
ซ้ายค่ะ
ซ้ายซ้าย
จะชนแล้ว
จะชนแล้ว ซ้าย ขึ้นไปเลย
นี่ก็คือเราบัตรไดโนเสาร์นะคะ ที่เราจะกงกงกง
ก็คือโซนนี้ก็คือชั้น 4 ค่ะ Crystal Mountain ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่เราไปเล่นไฟกันมานะคะ สนุกมาก หลังจากที่เราดู Cloud Forest เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อด้วย Flower Dome ไป
ก็สู้
แคนดี้ดอกนี้ใหญ่มากเลย เท่าหน้าลูกเลยตอนเนี้ย
มาเลยค่ะ ลบ ลบ
ดอกไม้เยอะมากทุกคน บางดอกนะใหญ่กว่าหน้าแคนดี้อีก <laughs> ทุกคนเห็นว่าหน้าแคนดี้ใหญ่ขนาดนี้แล้ว ดอกไม้ที่หน้าใหญ่กว่าแคนดี้อีก แล้วเด็กก็คึกมากจริงๆ อ๋อเขาทำเลียนแบบอันนี้ ลูกต้องมายืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ แล้วก็โพสท่าเดียวกับเขา
ไม่
กำลังจะผจญภัยในถ้ำกระต่ายแล้ว
เย่15157 5หนูไม่กลัวเลย
ทำไมอะคะ
กระต่ายไม่กัดเลย
ออกมาแล้วกระต่าย
อันนี้คือ Supertree นะคะ
เรากำลังจะเดินไป Supertree Grove กันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ครั้งแรกของแคนดี้เลยใช่ไหมคะ ที่จะดูต้นไม้ คล้ายๆต้นไม้แล้วก็มีไฟด้วย
ต้นไม้
อะไรของเรา นำไปเลยค่ะ แคนดี้เดินนำไปเลยค่ะ
ย่า โอเค
ไป ตอนนี้เรากำลังชมวิวนะคะ ชมบรรยากาศว่าใน Supertree เป็นยังไงบ้าง แล้วก็คนที่มารอชมไฟนะคะ เยอะมากๆเลย ขนาดวันนี้เป็นวัน พุธปะ วันนี้เป็นวันพุธ คนก็ยังเยอะขนาดนี้ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คือจะเยอะขนาดไหนนะคะ เราต้องรอให้ฟ้ามืดกว่านี้ เขาถึงจะมีแสงไฟ เขาบอกประมาณสักทุ่ม 45ใช่ไหมหรือ2ทุ่มนะเดี๋ยวนี้ มี2รอบนะคะทุกคนก็คือทุ่ม 45กับ2ทุ่ม 45ตรงนู้นนะคะคือสกายวอล์ก ข้างบนเนี้ยเห็นไหมเป็นสะพานเนี่ยขึ้นไปเดินกันไหม
ขึ้นไปเดินแล้วก็ทำอะไรอีก
ถ่ายรูปไหมคะ ไปไหม
ไป
ไป <laughs> แต่วันนี้ มามีไม่เห็นมีคนขึ้นไปเลยอ่ะ daddy ไม่มีใครซื้อตั๋วเลยเหรอ
ลูก
อะค่ะค่ะฟังค่ะ
ถ้าลูกไม่ได้ใส่เนี่ยแปลว่าลูกจะล้มแล้วถ้าลูกใส่เนี่ยลูกจะไม่ล้มถ้าลูกกดปุ่มนี้แปลว่าหมามีไปได้โอเคไหม
อ๋อ โอเคค่ะ อีก 15 นาทีนะคะ
9 10 11
เด็กนับละ
12
ไม่ใช่นับอย่างนั้นลูกถึง 15
13 14 15 15แล้วค่ะ
สำหรับนี้แคนดี้ต้องขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ถ้าชอบเราสองคน
กดไลค์
กด
แชร์ Subscribe
ที่ช่อง
มี๊กับดี้นะคะ
วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย